สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านแพลตฟอร์มของสำนักข่าว InfoQuest นะครับวันนี้อยู่กับผมชาวรัตน์ผู้มาลาเช่นเคยนะครับกับรายการของ IPO Insight นะครับที่เราจะพาทุกท่านเนี่ยไปทำความรู้จักกับหุ้นน้องใหม่นะครับในกลุ่มผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์อีกหนึ่งรายใหญ่นะครับที่กำลังเตรียมตัวเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในช่วงส่งท้ายปี 2564 นี้นะครับนั่นก็คือบริษัทบริทาเนียจำกัดมหาชนนะครับหรือที่เขาใช้ตัวย่อว่า BRI นั่นเองนะครับหนึ่งในผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับประเภทแนวราบในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลรวมไปถึงจังหวัดที่มีศักยภาพการเติบโตที่สูงๆด้วยนะครับซึ่งหุ้นของ BRI เนี่ยนักลงทุนอาจจะมีความคุ้นเคยกันอยู่บ้างนะครับในฐานะที่เป็นบริษัทอยู่ภายใต้เครือของบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนนะครับที่วันนี้เขาได้พิสูจน์ผลงานมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านศักยภาพการแข่งขันศักยภาพความแข็งแกร่งนะครับจนก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่า Market Cap หลายหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะครับและเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกศักยภาพของ BRI กันดูบ้างนะครับว่าที่ถูกได้วางเป็นเรือธงนะครับในการขยายตลาดที่อยู่อาศัยแนวราบของกลุ่ม Origin Property นะครับว่าวันนี้เขาจะการันตีความสำเร็จผ่านแผนธุรกิจระยะสั้นรวมไปถึงระยะยาวได้อย่างไรนะครับและก็ที่สำคัญคือราคา IPO ที่เคาะกันมาแล้วที่10บาท50 สตางค์เนี่ยจะสร้างผลตอบแทนสอดคล้องไปกับการเติบโตของผลประกอบการในอนาคตได้น่าสนใจสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแม่ทัพหญิงของ BRI ไปพร้อมๆกันครับขอต้อนรับคุณสุภลักษณ์จันทร์พิทักษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบริทาเนียจำกัดมหาชนหรือ BRI ครับสวัสดีครับคุณสุภลักษณ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเมื่อกี้เกริ่นกับทางคุณผู้ชมไปพอสมควรแล้วครับว่าเราเป็นบริษัทอยู่ในเครือของ Origin Property ครับที่เป็นบริษัทใหญ่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในบ้านเราเหมือนกันครับอย่างนี้ก่อนอื่นให้พี่สุภลักษณ์ช่วยมาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของ
ค่ะ
BRI สักนิดนึงครับว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็รวมไปถึงความสัมพันธ์กับออริเนี่ยว่ามีโครงสร้างความสัมพันธ์ support กันในมิติไหนอย่างไรบ้างครับผม
ยินดีค่ะ พูดถึง
ครับ
BRI นะคะ ก็ตอนนี้พวกเราเรียกกันเองค่ะว่า BRI ก็คล้ายๆ
อืม
ORI ก็จะเรียกง่ายขึ้นนะคะค่ะ
อ่า ครับ
จริงๆ เมื่อสัก5 ปีก่อนมีการจดทะเบียนตั้งบริษัทขึ้นมานะคะ แล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นในปีต่อมาเนี่ยก็เปิดโครงการแรกค่ะ ตอนนั้นพี่สุภลักษณ์จริงๆขออนุญาตเรียกตัวเองว่าพี่จี๊ดนะคะ
ครับได้เลยครับ
พี่จี๊ดก็ได้ เข้ามาเปิดโครงการแรกนะคะ
ครับ
เมื่อ4 ปีที่แล้วตอนนั้นเรามีโครงการแรกที่บริทาเนียนะคะ
อืม
ชื่อบริทาเนียศรีนครินทร์ค่ะ
ครับ
อยู่แถว ศรีนครินทร์เนี่ยนะคะ ประมาณ 800 กว่าล้าน แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ ปรากฏว่ามี absorption rate ในการขายเนี่ยดี ทางบริษัทเองเนี่ย ที่ตั้งบริษัท บริทาเนียขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะทำอสังหาริมทรัพย์ พัฒนาไปในกลุ่มที่เป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะแล้วก็ทาวน์โฮมนั่นก็คือราบทั้งหมด
อืม ครับ
ถ้านักลงทุนทุกท่านจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่า Origin เนี่ยมีชื่อเสียง
อืม
ในเรื่องของการพัฒนา อสังหาริมทรัพย์ที่เป็นคอนโดมิเนียม
อ่าใช่ครับใช่
แล้วก็ยังไม่เคยมีProduct ที่เป็นแนวราบมาเลยจนกระทั่ง
ครับ
เราตั้งบริษัทบริทาเนียขึ้นมาแล้วก็
อืม
พิจิตเข้ามาดูแลนะคะก็ชัดเจนว่าบริทาเนียเนี่ยเกิดมาจาก
ครับ
ความต้องการที่จะขยายธุรกิจของ Origin พูดง่ายๆว่าเราเหมือนเป็น New S Curve ของ
อืม
Origin นะคะ ที่จะมาขยับการเติบโตของ Origin เนื่องจาก Origin เนี่ยก็ก่อตั้งมาประมาณเกือบ10 ปี 10 กว่าปีแล้วนะคะถ้านับถึงปีนี้แล้วก็จดทะเบียนในตลาดก็ประมาณ5
อืม
ปี เพราะฉะนั้นการหา New S Curve ใหม่ๆเนี่ยมันเป็น DNA ของ Origin อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อ4
ครับ
ปีที่แล้วเราเปิดโครงการมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราก็ขยายทั้งตัว จำนวนโครงการแล้วก็จำนวน branding ที่เข้าไปในตลาดค่ะก็ถือว่า เต็มที่พอสมควรแล้วก็มีพอร์ตที่ ใช้คำว่าเรือธงใช่ไหมคะ
อืมครับ
คำว่าเรือธงเนี่ยจริงๆมันหมายถึงเรือที่ เป็นเรือสำคัญ
ครับอืม
นะคะ แล้วก็ Origin เนี่ยก็ใส่ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นคนเก่งๆหรือว่าเรื่องของเงินลงทุนอะไรต่างๆลงมาในบริทาเนียเพราะว่าเห็นโอกาสค่ะที่ ยิ่งช่วง ปี2 ปีที่ผ่านมาหลังจากเจอเรื่องของ New Normal จาก Pandemic ที่เราทราบกันดีนะคะก็กลับเป็นโอกาสของแนวราบจริงๆได้เป็นเรือธงสมใจจริงๆเพราะว่าใช้เวลา
ครับ
นำเสนอผลงานจริงๆเนี่ยแค่4 ปีเอง ก็เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้ว
อืม
ก็อันนี้เป็นที่มาที่ไปค่ะจาก New S Curve มากลายเป็นเรือธง
<laughs> ครับผมโอเคครับนี้ขอต่อยอดในเรื่องของตัวโครงการหน่อยฮะแล้วก็รวมไปถึง branding ที่คุณสุภลักษณ์ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่ครับว่าอย่างนี้ให้พี่สุภลักษณ์ช่วยเล่านิดนึงครับว่าแต่ละโครงการของเราแต่ละ branding ของเราเนี่ยความโดดเด่นความแตกต่างเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างครับ
ได้ค่ะได้ค่ะพูดถึงตัว สิ่งที่ตลาดรู้จักเราอะนะคะก็คือตัวแบรนด์เนี่ย
ครับ
ตอนเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มต้นจากแบรนด์บริทาเนียค่ะ
อืม
ซึ่งแบรนด์บริทาเนียเนี่ยก็จะชื่อเดียวกับบริษัท จะเป็นแบรนด์ที่เป็นเรียกว่าเป็นเสาหลักเลยของกลุ่มบริทาเนียเลยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดที่อยู่ในระดับ segment กลางๆนะคะก็จะอยู่ในระดับราคาถ้าเป็นทาวน์โฮมเนี่ยก็จะเป็นประมาณ3
อืม
ล้าน up แล้วก็ถ้าเป็นบ้านแฝดบ้านเดี่ยวก็จะอยู่ในประมาณ 5-8 ล้านอันเนี้ยก็จะเป็นสินค้าหลักที่เรามีนะคะหลังจากที่เรา ทำตลาดไป ได้ปีกว่าๆเนี่ยเราก็เล็งเห็นแล้วว่า การตอบรับของผู้บริโภคดี
ครับ
เราก็คิดว่าเราน่าจะขยายตัวไปในทั้งตลาดบนและตลาดล่าง
อืม
ก็คือตลาดล่างเนี่ยเราออกแบรนด์ชื่อไบรตันค่ะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ที่เหมือนกับ
ครับ
เป็นแบรนด์ที่มี location กระจายตัวออกไปนะคะ แล้วก็จะอยู่ใกล้แหล่งงาน
อืม
นะคะ อันเนี้ยจะเน้นไปที่ Product ที่เป็น Town Home ค่ะ แล้วก็ราคาต่ำกว่า 3 ล้าน
ครับ
นะคะ ก็ชื่อ Brighton แล้วก็อีกอันนึงหลังจากที่เราเจอมาตรการ LTV ปี 19 เราก็มองดูแล้วว่า
อา
อันนี้มันก็มีผลกระทบนะคะ กับ
ครับ
ตัว demand ก้อนใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าจะมี demand กลุ่มหนึ่งที่ยังมีกำลังการซื้อ แล้วก็มี saving พอที่จะมาสามารถวางเงินดาวน์ตามเกณฑ์ของ LTV ได้ ไม่ว่าจะเป็น 10% 20% 25% อะไรก็แล้วแต่ตามบ้านหลังที่
ครับ
1 2 3 อะไรเนี้ยนะคะ กลุ่มนั้นก็คือกลุ่มที่เป็นกลางบน เราก็เลยออกแบรนด์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งชื่อแบรนด์
อืม
Grand Britania อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่พรีเมียมขึ้นมา
อืม ครับ
สำหรับคนที่ต้องการขยายครอบครัวนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นระดับราคาสินค้าประมาณ 8 ล้านถึง 15 ล้าน ในบางโซนที่มีเนื้อที่เยอะๆเนี่ยก็จะไปเกือบ20 ล้านเลยก็มี อันนี้ก็จะเข้ามาช่วยเติมพอร์ตในเรื่องของการรับรู้รายได้ด้วย แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย เราต้องการสร้างแบรนด์
อืม
เราก็มองว่าความเป็นบริทาเนียเองเนี่ย เรามีหลักการในเรื่องของการออกแบบที่เป็น เอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ มีความทันสมัย แล้วก็มีแนวคิดใหม่ๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำตัวที่เป็น
อืม
คล้ายๆกับเป็น Luxury Premium ขึ้นมา ชื่อเบลกราเวียค่ะ
ครับ
แต่เบลกราเวียเนี่ยเราเปิดเมื่อปี
อืม
2020 นะคะ มีอยู่ 1 โครงการค่ะ
ครับ
เป็น pilot นะคะ ที่ทำก็มีเป็นแนวคิดใหม่ของความหรูหราของการใช้ชีวิตนะคะ ตรงนั้นเนี่ย ก็เปิดโมเดลใหม่ที่เป็น คล้ายๆกับเป็นรีสอร์ทในเมืองนะคะ มีพูลวิลล่า เป็นพูลวิลล่าทุกหลัง เพราะนั้นก็จะเห็นว่าตัวบริทาเนียเองเนี่ย จะมี branding อยู่ในตลาดทั้งหมด 4 แบรนด์ค่ะ
อย่างนี้ผมขอชวนคุยในเรื่องของตัวกลยุทธ์หรือว่ายุทธศาสตร์ของบริษัทในช่วงที่ผ่านมานะครับว่าเราช่วงชิงความได้เปรียบในมิติไหนบ้างถ้าในเชิงของการแข่งขันกับคู่แข่งเองการบริหารต้นทุนต่างๆเองเพื่อให้ถูกสะท้อนเข้ามาในผลประกอบการที่ดูเหมือนว่าจะมีการเติบโตได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับอย่างนี้ให้คุณสุภลักษณ์ช่วยยกตัวอย่างกลยุทธ์แล้วก็ตัว performance ในช่วงที่ผ่านๆมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็อันนี้จริงๆกลยุทธ์ก็มีทั้งที่เหมือนพี่ๆเราที่อยู่ในตลาดนะคะ
ครับ
แล้วก็อันที่เป็นกลยุทธ์ที่แตกต่าง กลยุทธ์ที่สำคัญอันนึงเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ ทำเลที่ตั้ง
ครับ
ส่วนหนึ่งนะคะ เราก็มีกลยุทธ์ที่ เป็นกลยุทธ์ที่เราเรียกว่า น่านน้ำสีน้ำเงินนะคะ Blue Ocean
อ่า ครับ
ที่เป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการแข่งขันสูงมาก อันนั้นน่ะเราจะพบได้จากกลุ่มที่เราช่วงแรก
อืม
ที่เราเปิดโครงการในโซนภาคตะวันออกที่เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วยังไม่ค่อยมีคนสนใจมากค่ะ
อ๋อ ครับอือฮึ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้ทุกคนเทมาฝั่งตะวันออกนี่ค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่
จะเห็นว่า
ครับ
4 ปีหลังเนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากนะคะ
ครับ
แต่ช่วงแรก ๆ ที่เราไปเนี่ยมันคือ Blue Ocean จริง ๆ ของบริทาเนีย แล้วเราก็ขยายตัวโดยใช้ไบรตัน
อืม
เข้า Blue Ocean ใน กลุ่มที่ใกล้แหล่งงาน คือในจังหวัดที่มีนิคม
อืม
หรือในโซนนิ่งที่มีการพัฒนาอุตสาหกรรม แล้วช่วงที่มีpandemic มีการล็อกดาวน์อ่ะแต่
ครับ
ธุรกิจอุตสาหกรรมไม่ ส่งออกดีนะคะ
อ่าครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้น ค่ะทำโอ้โห ดีซะจนเรือไม่พอ
<chuckles> ครับใช่
ก็เราก็ไปเซิร์ฟตรงนั้น แล้วก็เป็น Blue Ocean อีกเหมือนกัน
อืม
ส่วนเรื่องของ จริง ๆ แล้ว หลักของการมองทำเลที่ตั้งเนี่ย
ครับ
มันถือเป็นหัวใจเลยนะคะข
อืม
องการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อันที่สองเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัว เรียกว่าอะไรดีคะ เรียกว่าแนวคิดในการพัฒนาโครงการค่ะ เรามีแนวคิดเรื่อง human centric นะคะ
อืม
กับเรื่องของการเอา service เข้ามาประกอบการพัฒนาโครงการ แล้วก็ส่วน part ของ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของตัวบริทาเนียเองเนี่ย จะเห็นว่าตัวบริทาเนียเองเนี่ยมีภาพลักษณ์ของงานออกแบบที่เป็น ภาพของความทันสมัยสไตล์อังกฤษ
อืม
ถ้าพูดภาษาอังกฤษเขาเรียก Modern British Style อันนี้พูดแล้วมันก็จะไม่ค่อยเรียกยากอยู่นะคะ ก็เลยขอพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะว่าเป็น
ครับ ครับ
รูปแบบทันสมัยสไตล์อังกฤษนะคะซึ่งอันนี้ก็จะพบเห็นทั้งใน
ครับ
ซุ้มทางเข้าโครงการนะคะ
อืม
สโมสรส่วนกลางนะคะ
ครับ
แล้วก็ ตัวอาคารตัวบ้าน ซึ่งก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นอังกฤษที่มีความสง่างามโอโถงนะคะ กลยุทธ์สุดท้ายเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรที่ ไม่มีใครเหมือนก็คือการที่เรามี ยานแม่คือ Origin เป็น support
อืม ครับครับผม
คือ Origin เนี่ยมีการปรับตัวเป็นคล้ายๆกับเรื่องของตัว Digital Transformation เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Origin ทำ บริทาเนียไม่ต้องลงทุนค่ะบริทาเนียได้เลย
อืม ครับ
เพราะนั้นก็จะเป็นอันหนึ่งที่ช่วยทำให้เราเนี่ยเติมเต็ม business model ของเราในการที่จะสรรหาสินค้าและบริการให้ตรงกับกลุ่ม segment ต่างๆ ให้ตรงกับอะไรคะ ไม่ใช่ตรงแต่ความต้องการนะคะ เรามองถึง human centric คือความรู้สึก มองลึกลงไปถึงสิ่งที่เขารัก สิ่งที่เขาห่วงใย เพราะฉะนั้นอะไรที่เราสามารถดูแลได้
ครับ
แล้วก็การสร้างคุณค่าให้กับ การอยู่อาศัยหรือการลงทุน ซื้อบ้านกับเราเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ คิดว่าตัวเนี้ยเป็นกลยุทธ์สำคัญ ที่ทำให้บริทาเนียเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็สามารถเติบโตได้ด้วยตัวเลขที่เรียกว่าก้าวกระโดดจริงๆ ช่วง 2-3 ปีแรกนะคะ
ครับ
เราก็เติบโตแบบ ทวีคูณนะคะคูณ2 เลย
อืม ครับอืมครับ
นะคะก็ แล้วก็พอมา ตรงช่วง pandemic เนี่ย
อืม
ช่วงปีแรกเนี่ยเราเปิดโครงการอยู่ที่800กว่าล้านนะคะปีที่2เปิดอีก 1,600 ก็คือ2เท่าแล้วนะคะ
ครับ
ปีที่3เราเปิดอีก 3,000 กว่า
โอ้ครับ
นะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็พอมาปีที่4เนี่ยเจอปี19
โควิดใช่ไหม
ปี 20ปี 20 ค่ะ19นี่เจอ
สองศูนย์
LTV ปี 20นี่
อ่าอ่า
เจอก็เลยแบบเป็นเรื่องที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนทั้งประเทศเลยทั้งโลกด้วย
ครับ อืม
มันจะไปยังไงมีผลกระทบกับเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจสายการบินกำลังซื้อหายไปอะไรต่ออะไรนะคะ
ครับ
แล้วจะอยู่กันยังไงไปทำงานก็ไม่ได้ต้อง Home Isolation ต้องมี Social Distancing อะไรต่างๆก็
ครับ
เราก็ยังเปิดโครงการนะคะตอนนั้นปีนั้นเราเปิด 6,000
โอ้โห
ก็เป็น
สวนกระแสเหมือนกันนะฮะ
<laughs>
<laughs> ครับ
ปรากฏว่า พอ ปี20เนี่ย เราก็คิดว่าเราผ่านโควิดแล้วนะคะ
ครับ
แล้วตอนปลายปี20ต้นปี21เราเจออะไรจำได้ไหมคะ
มีอีก อ่าใช่ครับนี่ละลอก
ไม่รู้เรียกว่าเวฟที่เท่าไหร่ปีเนี้ย เราจริงๆเรามีแผนเปิดเป็นหมื่นเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่ทราบอะค่ะ
ครับ
ก็คงเหมือนพี่ๆหลายๆคนที่คงต้องต้องปรับตัวเหมือนกันเพราะว่า หลายๆเรื่อง ปีนี้มันแรงกว่าปีที่แล้ว
อืมครับครับ
แต่ว่ารวมแล้วเราก็เปิดอีก 7,300 ค่ะ
ปีนี้ใช่ไหมครับปี 2564 อ๋อครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ปีนี้ก็จะเปิดอีก 7,300 แล้วก็คิดว่าปีหน้าจะเริ่มกลับมาเป็นตัวเลข5หลัก
อืมอืม
มูลค่า5หลักเหมือนเดิมแล้วเพราะว่า
ก็ครับ
หลายอันก็กระชอกจากปีนี้ไปปีหน้านะคะแล้วก็เราเองเราก็มองว่าเรายังฐานไม่เยอะเพราะนั้นเรื่องการเติบโตเนี่ย
เมื่อ อืม
ในทุก segment เนี่ยเรายังเห็นโอกาสอยู่ ดูแล้ววิทยาก็จะเติบโตไปประมาณนี้นะคะที่คงไม่หนี 40-50% ทุกปีและจากนี้
อืมครับครับ
ค่ะเพราะว่าคงไม่ได้เติบโตแบบอันนั้นก็จะแบบพูดเกินจริงนะคะแบบเป็นเท่าตัวเท่าตัวตลอดชาติมันคงไม่ใช่ช่วงแรกเนี่ยฐานเรายังต่ำแล้วก็พอเรา เปิดจาก800เป็น 1,600 เป็น 3,000 กว่ามันก็คือ 100% 100% ทุกปีแต่พอ มีโควิดเนี่ยโอเคเรายังเปิด 6,000 แล้วหลังจากนั้น มันก็ต้องดูว่าปีนี้เราเติบโตจากปีที่แล้วประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจะเห็นได้ว่าเรื่องของ สถานการณ์ปีนี้ มันเจอหลายหลายด้านนะคะแต่ปีหน้าเราจะกลับมาโตก็ไม่หนี
ครับ
50%
อืมอันนี้เป็นเชิงของรายได้ใช่ไหมครับคุณสุภลักษณ์
ค่ะ อันนี้คือมูลค่าโครงการที่เปิดค่ะตามที่แจ้งตลาดไปนะคะปีหน้ามีแผน ที่ชัดเจนแล้วแล้วก็มีที่ดินแล้วนะคะ
ครับ
เนื่องจากที่ดินบางส่วนไหลจากปีนี้ออกไปก็เราเตรียมที่จะเปิดโครงการตั้งแต่ไตรมาสแรกจนถึงไตรมาส 4เลย
อืม
ที่แจ้งไปเนี่ยทั้งหมด9โครงการนะคะ
ครับ
มูลค่าประมาณหมื่นกว่าล้านเศษๆค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
นี้อย่างนี้จะสร้างในเชิงของตัว upside ของตัว revenue หลังจากนี้ได้อย่างไรบ้างฮะนี้พอประเมินเป็นคร่าวๆดิลูกคิดให้เห็นภาพบ้าง
ก็คิดว่า เรตติ้งของตัว revenue ที่จะเกิดนะคะ
อืม
สิ้นปีนี้เนี่ยก็คงเห็นตัวเลขที่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ได้ไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ
อืม
แล้วยิ่งเราเปิดโครงการไป เข้ามาเติมอีกเนี่ย
อืม
ตัวเลขของ revenue เนี่ยก็คงมีการเติบโตที่ เพิ่มขึ้นนะคะโดยมีอัตราเร่งที่ไม่ตกเลยจากที่เคยทำมาค่ะ
อืม นี้ขออนุญาตชวนคุยในภาพยาวๆสักนิดนึงครับคุณสุภลักษณ์ว่าอย่างในช่วง
ค่ะ
5 ปีข้างหน้าเนี่ยเรามองภาพของตัวธุรกิจหรือว่าอาณาจักรของบิลิเนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้างเราจะมีโอกาสไปติด top 10 เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่แนวราบของเมืองไทยได้มากน้อยขนาดไหนไหมครับหรือเรามองว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะจริงๆถ้าพูดถึงในระยะยาวนะคะ
ครับ
การเจริญเติบโตของธุรกิจของ BRI เองเนี่ยเราทำสองอย่างเลยนะคะอันนึงก็คือโอเคแหละเรื่องของการขยายตัวไปในพื้นที่ต่างๆเราคงขยายตัวไปในจังหวัด
อืม ครับ
ที่มีศักยภาพ
อืม
หมายถึง ต่างจังหวัดเลยนะคะไม่ใช่เขตกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
ไปในจังหวัดที่อาจจะมี demand การซื้อนะคะมีGDP ที่ดีนะคะมีกำลังซื้อที่ดี
อืม ครับ
แล้วก็ เรามีความรู้มีความเข้าใจในโซนนั้นหรือว่า ไปในจังหวัดที่เราเล็งเห็นแล้วว่ากำลังมีการขยายตัว อันนั้นก็เป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วนะคะแล้วแนวราบเนี่ยมันไปได้ทุกจังหวัดค่ะ
ครับ
ไม่เหมือนคอนโดนะคะคอนโดไปไม่ได้ทุกจังหวัด
ครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้น เราก็มองว่าตัวนี้มันเป็นโอกาสอยู่แล้วแล้ว
ครับ
อีกอันนึงที่มองไปข้างหน้านะคะว่าใน long term เนี่ยเราคงต้องสร้างแบรนด์ การสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รับรู้ของผู้บริโภค ให้ผู้บริโภคเห็น ถึง ข้อดีของเรานะคะความเก่งของเราคืออะไรอันเนี้ย ในระยะยาวเองเนี่ยมันก็จะเหลือแต่แบรนด์ใหญ่ๆที่ยังอยู่นะคะคนที่ ไม่ได้เป็นผู้บริโภคก็จะเลือกซื้อแต่คนที่เป็นมีแบรนด์ นะคะเพราะว่าเห็นชัดเจนแล้วว่า
อืม
การส่งมอบคืออะไรไม่ว่าจะเป็นทั้งสินค้าและบริการหรือว่าvalue added ที่ได้จากแต่ละแบรนด์ก็อันเนี้ยตัวบริทาเนียเองแน่นอนค่ะระยะยาวก็ต้องฝันให้ติดอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะคะเราก็อยากเป็น เหมือนพี่ๆนะคะที่เป็นต้นแบบให้กับเรานะคะที่ แต่ละคนก็เก่งหลายๆด้านแต่บีรี่ก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองที่มีความทันสมัยนะคะแล้วก็รู้จักปรับตัว เอาเทคโนโลยีมาใช้แล้วก็พร้อมที่จะ ไป กับกลุ่มผู้บริโภคนะคะไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเราก็จะปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ สิ่งเหล่านี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ vision ที่เรามองเนี่ยเราก็อยากเป็นอสังหาแนวราบนะคะที่โฟกัสเรื่องแนวราบอย่างเดียวจริงๆเนี่ย ชั้นนำนะคะที่ผู้บริโภคนึกถึงแล้วก็เอ่ยชื่อเราได้อย่างติดปากเลยว่าเอ๊ะจะไม่มีคำว่า ใครอะบริทาเนีย นะก็จะเป็นที่รู้จัก ในกลุ่มผู้บริโภค ทั้งประเทศเลยค่ะ
ครับผมสุดท้ายอยากฝากถึงให้คุณสุภลักษณ์ช่วยฝากถึง ผู้ลงทุนที่เข้ามาลงทุนในหุ้น IPO ที่ราคา 10 บาท 50 สตางค์แล้วก็ผู้ถือหุ้นในอนาคตสักนิดหนึ่งครับว่าราคาคนที่ได้ราคา IPO ที่ 10 บาท 50 สตางค์เนี่ยฮะอยากให้คุณสุภลักษณ์ช่วยให้ความเชื่อมั่นสักนิดหนึ่งว่าจะสอดคล้องไปกับแผนการเติบโตในอนาคตของเราเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนจะสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นในอนาคตของเราได้ดีมากน้อยอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็ได้จองซื้อหุ้นของบริทาเนียไปนะคะ
ครับ
บีรี่เองเนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่าเราวางรากฐานของตัวเราเองเป็น growth stock เพราะฉะนั้นในแง่ของการเติบโตนะคะแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยเราก็มีความเชื่อมั่นนะคะว่า business model เราที่เราขึงอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนเนี่ย
ครับ
รวมถึงตัว structure ที่เราวางไว้นะคะในการที่จะทำธุรกิจให้มีผลกำไรที่ดีอย่างต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ก็เชื่อว่า น่าจะทำให้นักลงทุนทุกท่านไม่ผิดหวังค่ะ
ครับผมครับและนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับแผนกลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งระยะสั้นระยะ กลางระยะยาวนะครับผ่านมุมมองของแม่ทัพหญิงของเรานะครับคุณสุภลักษณ์จันทร์พิทักษ์ CEO ของบริษัทบริทาเนียจำกัดมหาชนนะครับส่วนคุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนและต้องการอยากเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างผลตอบแทนควบคู่ไปกับการเติบโตของผลประกอบการของบริษัทบริทาเนียจำกัดมหาชนในอนาคตนะครับก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้นะครับที่คุณสุภลักษณ์มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับนำไปเป็นข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกลงทุนในหุ้นที่มีพื้นฐานมั่นคงนะครับแล้วก็อย่างที่คุณสุภลักษณ์ได้กล่าวไว้นะครับว่าอาจจะเห็นเป็น growth stock อีกหนึ่งตัวนะครับตาม ออริจิ้นไปก็เป็นได้นะครับยังไงวันนี้เราสองคนนะครับขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับคุณสุภลักษณ์ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ